เรณูนครถิ่นนี้ช่างมีมนต์ขลัง ได้พบนวลนาง ดังเหมือนต้องมนต์แน่นิ่ง น้องนุ่งซิ่นไหม ไว้ผมมวยสวยเพลิดพริ้ง พี่รักเจ้าแล้วแท้จริง สาวเวียงพิงค์แห่งแดนอีสาน คนเคยสัมพันธ์ พรอดรักเมื่อคราหน้าหนาว คืนฟ้าสกาว เหน็บหนาวน้ำค้างเรือนั้น ถ้าได้เคียงน้อง ถึงต้องหนาวตายไม่หวาดหวั่น ทุ่งราต้องร้างไกลกัน สุดหวั่นไหวก่อนลา ผ้าพวยร้อยผืน ไม่ชื่นเหมือนน้องอยู่ไกล ดูดอุร้อยไห้ ไม่คลายหนาวได้หรอกนา ห่างน้อง พี่ต้องหนาวหนักอุรา คอยนับวันเวลา จะกลับมาสู่ไอรักเรา เย็นร่มเหมันต์ ผ่านพันยิ่งผาสะท้อน โอ้น้องมังออน ก่อนนั้นเคยครอเคียงเจ้า ครั้นเที่ยวชมงานพระธาตุพนมยามหน้าหนาว พี่ยังไม่ลืมนงเยาว์ โอ้แม่สาวเรณู